สวัสดีค่ะ ดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับที่ที่มีการปรับดินตักสระแล้ว และนี่คือการปลูกต้นทุเรียนเล็กแล้วนะคะ อันนี้สำหรับการปลูกเพิ่งปลูกมาเมื่อไม่ถึงเดือนนะคะ เราจะเห็นว่า เริ่มที่จะปลูกเต็มแปลงแล้วนะคะช้างแดงจะพาเดินดูไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ใช่เดินดูนะคะ วันนี้เราจะต้อง ใช้รถพ่วงข้างนะคะ เป็นพาหะในการ พาเราชมสวนนะคะ เพราะสวนค่อนข้างกว้างนะคะ และช่างแดงจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งด้วยนะคะ ที่ตอนนั้นช่างแดงเคยมาถ่ายตอนที่เขาตักสระนะคะ ซึ่งตรงนั้นน่ะทิ้งเอาไว้ประมาณปีเข้าปีที่2นะคะ ถึงปลูกแต่แปลงเนี้ยเว้นไปไม่กี่เดือนนะคะ เพื่อให้ดินเซ็ตตัวและ ปลูกต้นทุเรียนเมื่อฝนตกดินเซ็ตตัวดีแล้ว เขาจะนำ ต้นทุเรียนมาลงแบบนี้นะคะ อันนี้จะทำเป็นร่องลูกฟูบเนาะเราก็จะเหมือนกับอีกแปลงหนึ่งที่ช่างแดงจะพาไปดูนะคะ วันนี้จะได้ดูพื้นที่ถึง2แปลงด้วยกันนะคะ แต่ต้องไปด้วยรถพ่วงข้างนะคะ นี่นะคะภูเขาสบาบนะคะ ช่างแดงเคยมาถ่ายวิวนี้แล้วเนาะเราจะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะไปดูอีกแปลงหนึ่งซึ่งเดี๋ยวช่างแดงจะบอกนะคะ ว่าทำไมวันนี้ถึงพามาดู2แปลงด้วยกันนะคะแปลงนี้เราจะเห็นว่าพื้นที่นั้นเป็นต้นทุเรียนอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ กิ่งแบบนี้เรียกว่ากิ่งกระโดงนะคะ <laughs> อุ้ยลืมมองทาง <laughs> มัวแต่มองกล้องนะคะ เกือบจะตกถนนนะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ นี่กิ่งกระโดงทั้งนั้นเลยนะคะ ทุเรียนนั้นจะมีกิ่งพันธุ์อยู่2ชนิดนะคะ จะเป็นกิ่งกระโดงกับกิ่งข้าง แต่แปลงนี้ปลูกกิ่งกระโดงทั้งหมดนะคะ เราจะเห็นว่าเนี่ยนะคะ ทั้งแปลงนะคะ ปลูกไปแล้วนะคะ พื้นที่กี่ไร่นั้นช่างแดงก็ ไม่ได้ถามสักทีเนาะบางทีเจอกันก็มัวแต่คุยเรื่อง <laughs> อื่นๆ ลืมถามว่าพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่แล้วปลูกได้จำนวนกี่ต้น เอาไว้ถ้าช่างแดงถาม คุณอาเข้ามาเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาตอบในคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะว่าพื้นที่กี่ไร่และปลูกไปจำนวนทั้งหมดกี่ต้นนะคะช่างแดงจะให้ดูภาพไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้สต็อปไว้นะคะ จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ ริมทางกันด้วยนะคะว่าบ้านเรานั้นมีความสวยงามมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ <laughs> เราจะเห็นว่านี่นะคะ การปรับปรุงการเตรียมพื้นที่ที่ดีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ความพร้อมนะคะ ในด้านของเงินลงทุนทำให้ออกมา สำเร็จรูปนะคะ แต่ถ้าเราขาดแคลนเงินลงทุนนั้น เราจะไม่มีโอกาสได้ออกมาสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ก็ต้องค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปเนาะดูสวนช้างแดงสิพ่นยาหลายวันแล้วยังไม่เสร็จเลยนะคะ อันนี้อาจจะขี่เร็วสักนิดอย่าตาลายนะคะ คิดซะว่าดูภาพแบบ <laughs> เนาะ ดูชมวิวนะคะ เดี๋ยวช้างแดงจะให้ดูความแตกต่างนะคะ ของอีกแปลงหนึ่งนะคะ มีความแตกต่างอะไรนั้น สักครู่นะคะ ตรงนี้ช้างแดงเคยมาถ่ายดอกเอื้องนานะคะขาวๆที่เราเห็นเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ทางหมู่บ้านก็มีการพัฒนาทางนะคะ <laughs> เราจะไปดูอีกแปลงนะคะ ขี่รถค่อนข้างเร็วนะคะ เพื่อจะให้ถึงอีกแปลงหนึ่งนะคะ สำหรับสวนด้านข้างนี้ <laughs> ให้ดูฝั่งนี้มั้งเนาะ ให้ดูสวนทุเรียนดีกว่านะคะ เอาเล่าความเป็นจริงใกล้แล้วนะคะ แปลงนี้นะคะทุกคนตอนนั้นช้างแดงเคยพามาดูการเตรียมสระน้ำนะคะ อยู่มุมนี้นะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้ก็ปลูกแล้วเช่นกัน แต่ว่าแปลงเนี้ยเขาทิ้งเอาไว้นานนะคะ ก็จะมีเถาวัลย์มีหญ้าขึ้น นี่มีการตัดไปแล้วนะคะ แปลงนี้ก็จะลงทั้งกิ่งกระโดงและกิ่งข้างนะคะช้างแดงเห็นกิ่งข้างแล้ว จริงๆแล้วอยากพาเพื่อนๆลงไปดูเนาะ เดี๋ยวจอดรถสักครู่นะคะ เอาละเราได้ที่จอดแล้วนะคะ ช้างแดงจะพาไปดูนะคะ ที่เรียกกิ่งข้างนั้นเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่าเรารู้จักกันแต่กิ่งกระโดงนะคะ แปลงนี้จะมีกิ่งข้างนะคะ <laughs> ดูเขาสักนิดเนาะสวยงามนะคะ ใกล้ค่ำแล้วนะคะ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ อุ้ย <laughs> โทรศัพท์เอียงนะเนี่ย ช้างแดงพาขึ้นไปดูนะคะ กิ่งข้างนะคะ โอ้โหเถาโจ้เต็มเลย <laughs> นี่นะคะ ทุเรียนที่มีกิ่งขึ้นมาข้างเดียวแบบนี้เรียกว่ากิ่งข้างนะคะ แล้วเดี๋ยวช้างแดงจะพาไปดู นี่คือกิ่งข้างนะคะ กำลังมองหากิ่งกระโดง <laughs> ที่อยู่ในระยะใกล้นี่ไง เนี่ยแปลงนี้ก็กว้างนะคะ อันนี้ก็เนื้อที่หลายไร่นะคะ แต่ว่าแปลงนี้น่าจะปลูกต้นเล็กกว่า แปลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ช้างแดงจะพาไปดูเนาะ และกิ่งกระโดงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี้คือกิ่งกระโดงนะ แต่ต้นค่อนข้างเล็กนะคะ จะเห็นว่า มีไม้ดามต้นนะคะ เราจะเห็นว่ามีไม้ดามต้น เพื่อที่จะให้ต้นตรงขึ้นมานะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะกิ่งเล็กเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นกิ่งข้างนะคะ แต่แปลงเมื่อกี้กิ่งกระโดงทั้งหมดนะคะ จะพาไปดูอีกสักต้นสองต้นเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นกิ่งข้างนะคะ บางคนก็ชอบกิ่งข้าง เอ้า นกกระแตแต้แวดตกใจ นี่นะคะ กิ่งข้างเนี่ย กิ่งจะ ไปข้างเดียวนะคะ แต่ถ้าเขาโตขึ้น เขาจะแตกกิ่งออกมาสวยงามเหมือน กับแปลงของน้องชายที่ช่างแดงไปดูการตัดทุเรียน 15 ตันนั้นน่ะ แปลงนั้นน่ะ เขาจะใช้น้องชายจะชอบกิ่งข้างทั้งหมดนะคะ เพื่อเมื่อโตขึ้นเนี่ยกิ่งเขาไม่ย้อยนะคะ แต่บางคนก็บอกว่า กิ่งกระโดงเนี่ยเวลาที่เขารัดงามขึ้นมาเนี่ย กิ่งเขาจะย้อย ท้องกิ่งจะย้อยนะคะ เขาก็เลยจะใช้กิ่งข้างกันนะคะ อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เสียงมาจากไหนล่ะ ก็แต่แวด เนี่ยนะคะ พื้นที่ทั้งหมด ให้ดูท้องฟ้าดูเขาด้วยเนาะ นั่นมีเสียง โอ้โหเป็นฝูงเลย นกกระแตแต้แวดนะคะ เขาก็จะชอบมา นอนตามพื้นที่โล่งๆอย่างนี้นะคะ สำหรับนกกระแตแต้แวดเนี่ย เขาจะนอนหงายท้องเนาะเท้าชี้ขึ้นฟ้านะคะ เพราะว่ากลัวฟ้าถล่มนะคะ <laughs> เปลี่ยนมือ ยึกยักเล็กน้อยนะคะ มีแต่กิ่งข้างนะคะสำหรับแปลงนี้ เมื่อกี้กิ่งกระโดงเราก็ได้ดูกันมาแล้วนะคะ เป็นไงคะบรรยากาศสวยงามเนาะนี่ขนาดว่าใกล้จะทุ่มแล้วนะคะ18 นาฬิกา กว่าๆแล้วนะคะ ใกล้ทุ่มแล้ว สำหรับวันนี้ ฝาก <laughs> คลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ สวัสดีค่ะ